สนับสนุนโดย นักเก็ตไก่ซัมเวลเล่
สวัสดีครับ ข่าวนอกโลกมาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่สตูล เห็นรถคันนี้ ตอนแรกคิดว่ารถขายกาแฟเคลื่อนที่ แต่พอรถจอดเข้าที่ จัดรถได้ที่เป็นร้านตัดผมเคลื่อนที่ครับ ชื่อบังอิดวินเทจ อยู่ที่อำเภอควนโดนจังหวัดสตูล เจ้าของคือคุณอิสมาแอลสักกุลา หรือบังอิดอายุ สามสิบเจ็ด ปี เดิมทีร้านตัดผมอยู่ที่บ้าน แต่โควิดมาลูกค้าหายเกือบหมด บังจึงนำรถกระบะมาดัดแปลงเป็นร้านตัดผมเคลื่อนที่ ติดแอร์เย็นฉ่ำ แล้วก็ขับไปให้บริการถึงบ้าน คิดค่าบริการหัวละ สามร้อย บาท บังอิดบอกว่าโควิดทำให้รอลูกค้าอยู่ที่บ้านไม่ได้แล้ว ต้องไปหาลูกค้าที่บ้าน บังอิดนอกจากรูปหล่อ ทรงผมเนียบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันแล้ว ยังมีจิตใจงดงาม ผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง ตัดผมฟรีครับ อย่างคุณเอกวิทย์เหมโคกน้อย พิการขาลีบ บอกว่าบังอิดมาให้บริการที่บ้าน จนกลายเป็นช่างตัดผมประจำตัวไปแล้ว
ปกติบังอิดมาตัดผมให้ประจำไหม
ประจำครับ เป็นช่างประจำเป็นช่างส่วนตัวของผมแล้ว
บัง
สำหรับภาพที่เห็นอยู่นี้ครับ เป็นกิจกรรมพิเศษ นำช่างตัดผมอีกสองคน ไปให้บริการตัดผมฟรี แก่นักเรียนและผู้สูงอายุในวันเดียวกัน
การทำรถมันเป็นงานที่ว่าเราไปหาลูกค้าแล้วก็สามารถตัด เดลิเวอรี่ ถึงบ้านได้ บริการก็ตัดผม เดลิเวอรี่ ถึงบ้านด้วย คิดอัตราก็เริ่มต้นที่ สามร้อย ขึ้นไปนะครับ แล้วแต่ระยะทางแล้วหาคนพิการนะครับ ตัดฟรีแล้วก็เด็กๆตามโรงเรียนนะครับ ไปตัดตัดฟรี
จิตใจงดงามขนาดนี้ ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ น้องลูกต่อมาเป็นพิจิตร ป้ายชื่อวัดเนินสว่าง อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตร ทำตัวหนังสือและสีสัน ให้อารมณ์ร่าเริงเบิกบาน เหมือนป้ายสวนสนุก และป้ายห้องสุขาครับ ยิ่งมีความสุขมากขึ้นไปอีก ดูห้องสุขาครับ ห้องส้วมครับ มีเจ็ดห้องเจ็ดสี สีเรียงลำดับตามวัน ไล่จากสีแดงวันอาทิตย์ไปจนถึงวันเสาร์สีม่วง ห้องน้ำทำเป็นรูปทรงกระบอก เปิดเข้าไปเห็นเครื่องสุขภัณฑ์ทันสมัยครับ ใครเกิดวันไหน ก็เข้าห้องน้ำสีตามวันเกิด แต่ถ้าหลายคนปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำพร้อมกัน ห้องสีตามวันเกิดมีคนใช้อยู่ ท่านเจ้าวาดบอกว่าไม่ต้องรอนะครับ ห้องสีไหนว่างก็เข้าไปเถอะ รับรองว่าเข้าแล้วมีความสุขแน่นอน
ทำแบบให้มันดูสวยงามตามวันเกิด
อ๋อ
ใครอยากจะเข้าวันไหนวันอาทิตย์วันจันทร์ วันอังคารตามวันทั้งเจ็ดวันนะเวลาไปงานก็จะเข้าไม่ทันก็ต้องห้องไหนก็ต้องเอาเอาไว้ก่อนนะครับ
อืม แต่ส่วนใหญ่ก็เลือกตามสีเอา
ครับ
อืม
เด็กๆคงชอบวัดนี้ นอกลู่ต่อมาไปเชียงใหม่ ข้าวซอยได้รับการยกย่องจากเว็บไซต์นักชิมอาหารที่โลกเชื่อถือ ชื่อเว็บไซต์ Taste Atlas ว่าเป็นอาหารประเภทซุปที่อร่อยที่สุดในโลก อาหารที่มีน้ำอย่างก๋วยเตี๋ยวแกงจืดต้มยำข้าวซอย ฝรั่งเรียกซุปทั้งนั้นครับ พอได้รับการยกย่องว่าเป็นที่หนึ่งของโลก ชั่วโมงนี้ใครๆก็อยากทานข้าวซอย และถ้าอยากทานข้าวซอยในบรรยากาศที่ลืมไม่ลง ต้องไปทานข้าวซอยที่เชียงใหม่ ชื่อกินข้าวซอยกอยน้ำปิง กอยเป็นภาษาเหนือ แปลว่าดูหรือมองดู กินข้าวซอยที่นี่ กินในเรือหางยาว แล้วก็ล่องไปตามแม่น้ำปิง จากท่าเรือวัดสันทรายต้นกอก ไปถึงขัวเหล็กหรือสะพานเหล็ก ระยะทาง ห้า กิโลเมตร ไปกลับรวม สิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง สอง ชั่วโมง รับประทานข้าวซอยที่เครื่องครบตามสูตรของเชียงใหม่ แล้วก็ชมวิวสองฟากฝั่งแม่น้ำปิงไปด้วย มีความสุขมาก
เดี๋ยวน่าจะมีคนจองคิวมาอีกยาวมั้งเนี่ยพวก
คุณอานนท์ชัยรัตน์ครูภูมิปัญญาบอกว่า กิจกรรมนี้ วิสาหกิจชุมชนของที่นี่ทำมา ห้า ปีแล้ว แต่น้อยคนนักที่จะรู้จัก กิจกรรมล่องแม่น้ำปิงกินข้าวซอยมีเรืออยู่สองลำ ลำเล็กนั่งได้สิบคน ลำใหญ่นั่งได้ยี่สิบคน คิดคนละสามร้อยห้าสิบบาท รวมค่ากาแฟและของว่างไว้ด้วยแล้ว ถ้าทานขันโตกคนละสี่ร้อยแปดสิบบาท
โอ้โหเป็นกันขนาดเลยอ่ะ
ครูภูมิปัญญาแนะนำให้ลงเรือตอนห้าโมงเย็น จะได้บรรยากาศตอนพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน และแสงสีของเชียงใหม่ยามค่ำคืน ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม หาได้ใน Facebook
เส้นทางเดินเรือนะครับเราก็จะล่องตั้งแต่ท่าเรือสลีพิงใจล้านนาหลังวัดสันทรายต้นกอก ล่องมาตามลำน้ำปิงนะครับไปถึงขัวเหล็กระยะทางนี้ก็น่าจะประมาณสักประมาณสักห้ากิโลนะในส่วนของราคานะครับถ้าเหมาลำก็จะเป็นที่ สามพันห้าร้อย ในเซตของข้าวซอยก่อยน้ำปิงถ้าเฉลี่ยหัวสามร้อยห้าสิบบาทนะครับซึ่งก็บ่แพง
น้ำซุปอร่อยที่สุดในโลกนะครับวันนี้เราก็พาคุณผู้ชม
เดี๋ยวน่าจะมีคนจองคิวมาอีกยาว
พิจารณาแล้ว ทั้งสวยทั้งอร่อยแน่นอน นอกลู่ส่งท้ายไปร้อยเอ็ด มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ที่สโมสรนายทหารค่ายประเสริฐสงครามจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ปริมาณโลหิตทั้งสิ้น ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ซีซี แต่การบริจาคโลหิตทุกครั้งมีทหารบางนายกล้าทุกเรื่องแต่กลัวเข็ม กลัวทั้งก่อนแทงเข็ม ถอดเข็มแล้วก็ยังไม่หายกลัว บรรดาสมาชิกเหล่ากาชาดและพี่พยาบาล ต้องคอยปลอบอยู่ตลอดเวลา ทั้งก่อนแทงเข็ม ขณะที่กำลังดึงเลือดออกมา บางคนแนะนำว่าอย่ามองเข็ม แต่ทหารทั้งทั้งที่กลัว ก็ยังแอบมอง แล้วพอให้เลือดเสร็จ ต้องนอนเตียงในท่านี้ครับ เพื่อให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้อย่างเพียงพอ จะได้ไม่เวียนศีรษะ หน้ามืดเป็นลม กลัวเข็มกลัวความมืดกลัวความสูงรวมทั้งกลัวเมียด้วยเป็นแล้วหายากพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับข่าวนอกลู่